ฟาดไปดิฟันหนึ่ง ล้มไปดิสองไปดิ double kill ไปฟันคืนดิโทษทีเพื่อน ฟันสามไปดิ triple kill ครับผมโอ้โหเกมฟรีเกมนี้ก็ดูเดือดอยู่นะ สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม warhaven ครับเป็นเกมฟรีที่เพิ่งเปิดกันมาเลยเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจดีเป็นแนวสงครามและจะค่อนข้างแฟนตาซีนิดนึงนะครับไม่ได้แบบสงครามแบบโอ้โหแบบคนธรรมดาบอกเลยว่ามี skill พิเศษพิเศษกันเยอะมากนะครับน่าสนใจดีเลยลองหยิบมาเล่นให้ดูกันโอเคก่อนดูลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ1คือ ID และ Password และแบบที่2แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยเกมนี้นะครับก็มีตัวละครหลักๆประมาณ เนี่ยถ้าตามหลักมี1 2 3 4 5 6นะครับ6ตัวแล้วก็จะมีตัวละครพิเศษที่แบบสามารถเปลี่ยนอารมณ์เหมือนใช้เวทมนต์เปลี่ยนร่างอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวละครก็มีหลากหลายให้เล่นนะครับซึ่งนี่ผมก็เพิ่งฝึกมาเสร็จเลยแล้วกด play เลยครับ มี rank ด้วยนะ ได้เลย Standard Battle ครับ ซึ่งเป็นโหมด PVP นะก็จะมีคนเล่นกันเยอะนะครับมา หาห้องกันดีกว่า อันนี้คือเราน่าจะฝึกก่อนใช่ไหม มันมีฝึกก่อนใช่ไหม ใช่เข้าไปฝึกก่อนฝึกฝีมือซึ่งนี่คือภาพในเกมนะครับก็ถือว่าภาพไม่กินสเปคแน่ๆนะครับเพราะดูจากภาพแล้วไม่ได้สวยจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ไอ้นี่จนเกินไปนะครับน่าจะ เขาเรียกว่าเล่นได้ทุกคอมนะครับ ซึ่งผมปรับพวก motion sickness อะไรต่างๆเนี่ยให้มันแบบไม่เบลอนะจะได้ดูกันแบบสบายๆเพราะปกติผมเป็นคนเล่นปิด พวกนี้ตลอดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคนดูมึนหัวนะครับผมโอเคเป็น team deathmatch ครับ อันนี้แค่12คนใช่ไหม เนี่ยก็มีหลายอาชีพครับนี่เล่น Spike ดีกว่ามา movement ในเกมก็ไม่ยากนะครับเนี่ยมี Q มี Q มี E มีอะไรต่างๆมี skill ด้านขวานะครับโอ้ นี่ squad เราอ๋อฝั่งละ6คนเนาะ เล่น Spike ดิ เล่น Spike ดีกว่าSpike มีคนเล่นไหมไม่มีเลยมีคนเล่น smoke คนหนึ่งเอามี Spike คนหนึ่งฮะ เกิดที่เดียวกันอ่ะเปิดมาเลือกจุดเกิดได้นะ เตรียมตัวลุย ใน3 2 1อุ้ย เปิดตัวเท่จัง นี่ฮะ ว้า เฮ้ยเขามีหน้ากากด้วยอ่ะอ๋อเห็นหน้ากากอยู่ผมไม่ได้ใส่ ไปลุย นะครับ คนทุกคนนะอันนี้ ใช่ไหมคนหมดนะไม่มีบอทนะ โอเค วัดกันหน่อยไหมล่ะเพื่อน ชาร์จหน่อยแล้วแทงเข้าไป แทงไปหนึ่งที ชี้ขวากันได้นะ สวยอยู่ แล้ว แทงโอ๊ตโดด ไปหนึ่งทีหนึ่งที แทงสวยมาก
Today wasn't your day.
สวยสวยอ๋อนี่อ๋อตัวนั้นสายฮิวเหรอ ได้เลย ได้เลยกระโดด แล้ว
A little
แทงเข้าไปดิครับฟาดโอ๊ย โอ๊ย ดาบมันแรงว่ะดาบมันแรง ก็เกมนี้รู้สึกว่าจะชุบกันได้ด้วยนะฮะ รอเพื่อนชุบได้อะไรอย่างงี้นะ หรือกดเกิดเลย ก็ได้นะฮะโอเคเกิดกับเพื่อนได้ปะ ไม่ได้เหรอ
Let's have a little fun.
มีชิปนะครับในการสไลด์อะไรหลบอะไรพวกนี้นะ
Last one standing.
ซึ่งเลือดในเกมก็ไม่เยอะนะฟันกันแป๊บเดียวก็ตายนะ อุ้ย ซึ่งสำหรับผมเกมนี้ต้องอยู่กับเพื่อนนะโอเค อยู่กับเพื่อนไว้ก่อนหนีก่อนฮะ อย่าซ่าฮะอย่าซ่า และเนี่ยไอ้ปลาซ่าๆอย่างเงี้ยบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนเชื่อผม นี่ยังไม่รอดแน่นอน โดดลงมาสิโดดลงมาแล้วแทงไม่โดนอุ้ย
Am the flame.
มันกด skill โอ้มันกด skill เนี่ยฮะ
Am the flame.
ที่ผมบอกครับสามารถ แปลงร่างได้นะครับ feeling แบบแปลงร่างอ่ะ อุ้ยนี่
Drinks are on me.
ดูมาเลือกตัวมาเล่นเนี่ยฮะเนี่ยนี่เป็นเหมือนจุดเด่นของเกมนี้ละกันที่สามารถ เปลี่ยนร่างอะไรอย่างนี้ได้นะฮะเล่นนี่ดีกว่า เฮ้ยเล่นพี่ค้อนดีกว่า Warhammer ฟาดเข้าไป แล้วชาร์จเข้ามาหนึ่งที โอ๊ยอุ้ยมันเอา นี่เราเก็บแต้มอยู่อันนี้แปลงร่างแล้วดีกว่า1 2 3 4 3ไม่เคยแปลงลองหน่อย ว้า อุ้ยนี่ก็ซามูไร คิวนี่คือ ฟาดดิครับ ทำไมล่ะครับแล้วผมฟาดยับ
The flame.
ฟาด โอ้โดนแล้วจะกลับร่างเดิมนะครับ หัวโอ้ กันก่อน โอ้โหไม่ไหว <laughs> มันเยอะไปโหนี่เรา22แล้วเหรอ เราคิวไป3นะ เห็นไหมเกมนี้มีแปลงร่างนะกดคลิกขวาค้างเป็นการแบบไม่รอเพื่อนนะเกิดใหม่เลยอะไรอย่างงี้นะ เห็นนะ ผมว่าเกมมันน่าสนใจเนี้ยแหละที่แบบมีเรื่องแบบการแปลงลงแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้แบบไม่ใช่แม้นเกมมันดูแบบเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ไปฮะลุยกันต่อ โอ้ยฝั่งนู้น18แล้ว และเกมประเภทนี้นะผมบอกเลยว่าหมาหมู่ คือผู้ชนะฮะเก่งลุมตี นะครับ มาแล้วเตรียมตัว มา ฟาดเข้าไปดิครับแล้วแรงเขาด้วยดิครับ มาปะล่ะ มาปะล่ะไปไหนอะเพื่อน ไปไหนล่ะฟาด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเนี่ย ถ้าเราเล่นนะฮะพยายาม ไปกับเพื่อนนะ <laughs> แต่การมาโซโล่ก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะคุณเพื่อนเราฮิวสู้อ่ะ เปลี่ยนตัวเล่นมันดีกว่า อันนี้ล่ะนี่เราเคยเล่นป่าวะไม่เคยอ๋อเป็น
Guardian deployed.
ค้อนขวานไม่ใช่โล่โล่ขี้ขวาเป็นโล่ โอเคโอเค รอก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราต้องเอาซับก่อนไหมอะตามหลักของเกม แล้วเพื่อนเราโดนลุมหมอคุณลุมเพื่อนหมอ โอ้ วิ่งชนไปดิอุ้ยมันชนไกลจัง ฟาดก่อนดิ นี่แหละฟาดแล้วฟาด support ก่อนครับ
I will pray for you.
ฟาด support ก่อนครับ เล่นเกมประเภทนี้ฟาด support คือโนหนึ่งครับ แล้วมาวิ่งชนกระเด็นหมดดิกระเด็นหมดเอาจะ เอาดิครับให้ตายเอาให้ตายสวย โอ้ มารับ damage แล้วผมรับ damage แล้วผมรับ damage อุด วาดดิครับไม่โดนแล้ว นี่โดดเยอะโดดเยอะไปหน่อย โอ้ยมันเอาโล่มากันแล้วเรา ฟาดไอ้นี่ก่อนเกือบตายอุ้ย8-4แล้ว8-4แล้ว8-4แล้ว นิดเดียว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  เพื่อนชูได้ปะเพื่อนชูได้ปะ ไม่น่าได้ เฮ้ยผมว่าตัวนี้โหดอยู่ ไปลุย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  ใกล้ว่ะใกล้ว่ะเราวิ่งเลยแล้วกัน โอเค ฟาดเข้าไป สวยชนะว่ะ Victory ครับเราคิวไปกันหมดกี่ตัวเนี่ย5ตัว เฮ้ยถือว่าใช้ได้โอ้ยนี่เขามีซื้อตัวละครด้วยเหรอว้าว ก็โอเค นี่ฮะแล้วผมไม่ติดเลยเหรอ <laughs> ผมไม่ติดเลยละครับ โซเศร้า เฮ้ย5 คิว
Look at you lot, getting me to believe in
เราก็ 5 คิวเหมือนกันนะ
stuff.
ผมไม่กด <laughs> ไม่กดนี้ด้วย นี่คือช็อตที่เพื่อนเล่น โอ้เนี่ยแปลงร่างพอดีฮะ นี่
Double kill. You have vanquished a powerful foe.
ว้าว สวยจัดสวยจัดสวยจัด
A cry of terror rings out.
ว้า เฮ้ยนี่มัน
Triple kill.
เล่นเก่งนี่หว่า โอเคไปดูกันต่อครับ เปิดมาก็มีกงมีการ์ดด้วยนะ เก็บ EXP เฮ้ยปลดล็อกนั่นหว่าตัวนี้ แต่ละตัวก็จะมีแบบ แนะนำนะสอน
By the time
แต่ละตัวก็จะมีสอนแล้วนี่ก็โหทุกตัวมีสอนหมดเลยนะ ก็ ดู
I come to you.
skill กันได้นะครับผมซึ่งเราชอบเล่นแบบไม่รู้ skill อะทุกคน <laughs> ไปลุยกันต่อ let's go มาครับลุยกันต่อ อันนี้รู้สึกว่าจะฝั่งละ24เอ้ยเกมละ12คน ตัวนี้เล่นยังไงอะ เปิดมาก็หยิบเลยดิไหนๆก็ปลดล็อกมาแล้วนะฮะน่าจะแบบ Assassin รอบนี้ก็จะเป็นการยึดจุด Conquest นะครับซึ่งบอกเลยว่า <laughs> รอบนี้ ไม่เหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วเหมือนเราไป warm มือนะครับรอบแล้วเรา warm มือรอบนี้ของจริง นะครับฝั่งละกี่คน12คนมะ โอเคมา แหมชอบตอนเปิดตัว นกมาส่งนกมาส่ง นี่ฮะใส่ มา เท่ดีว่ะ หัวมา assassin จัดเลยตัวนี้มาหุยเปิดตัวงี้เลยเหรอ โคตรเท่ อันนี้คือจุดยึดใช่ไหม อ๋อนี่คือจุดยึด เต็มตัวเขาลุยกันก่อน เขาลุยกันฟาดดิครับ ฟาดดิครับอย่า โอ๊ย ทำอะไรผมจะทำเลือดเราน้อยจังวะ280เหรอ โคตรน้อยแทบจะทีเดียวตายแล้วพวกเราชักธงแล้ว สวยมาก อ๋อมันมี อ๋อมี skill คลิกขวา แล้วก็คลิกซ้ายฟันอ๋อโอเค อ๋อมันสามารถบินได้นี่คืออะไรนี่ อ๋อยิงตัวเอง อุ้ยเท่เกิน แล้วก็บินอ๋อมัน อะ กด spacebar ค้างเหรอ <laughs> ไม่ค่อยใช่แนวเท่าไหร่นะผมว่าผมเล่นพี่คอร์สเหมือนเดิมดีกว่า อ๋อมีจุดโอ้มีอะไรเยอะเหมือนกันเนี่ย โอเค
Warhammer here. Setting up a relic.
ไปลุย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 คืนลุยคืน แล้วฟาดดีครับฟาดดีครับ อย่า ฟาดไปก่อน แล้ว ฟาด หัวชนดิครับอะไรทำไร ทำไรคุณทำอะไรทำอะไรเพื่อนผมคุณทำอะไรเพื่อนผมไม่ โดนดิ เลย โอ๊ยเราตีช้าไปหน่อยเสียดายเราควรเล่นอาชีพแรกไหมทุกคน เฮ้ยแต่ผมชอบตอนเกิดอ่ะมันดูแบบไม่วาร์ปมาดูแบบ อ๋อมันเป็นแบบเกิดแบบบินไงเล่นอาชีพแรกดีกว่ามา เดี๋ยวจะว่า แบบ
Blade here. Let's mix it up.
พี่ไม่เล่นอาชีพแรกเหรอครับ <laughs> มีปืนมีธนู ปึ๊บอุ้ยอะไรอ่ะ อย่า
Don't envy you.
เอ้ย skill เรามานี่หว่าแปลงร่างแล้วนี่หว่า ผมเห็นอยู่ ผมเห็นอยู่ ฟาดเข้าไปหนึ่งที แล้วก็
I'm just racking up kills.
ฟันเข้าไป โอเคเพื่อเรายึดคืนเพื่อยึดคืนก่อน
Where's my backup?
ฟาดไปดิฟาดหนึ่ง ล้มไปดิสองไปดิ double kill ไปฟันคืนดิโทษทีเพื่อน
I'm just racking up kills.
ฟันสามไปดิ triple kill ครับผมโอ้โหเกมฟรีเกมนี้ก็ดูเดือดอยู่นะ แล้วมันยึดคืนว่ะ เราแปลงร่างแล้วเราจะแปลงร่างมา กดสี่บ้างดีกว่าแปลงร่างมาแล้ว อยู่ไหนเพื่อนเอาแล้วผมแปลงร่างทำไมเนี่ย เอา แล้ว ผมแปลงร่างแล้วเราลุย ไปไหนไม่มีคนนะ ฟาดฟัน ฟาดฟัน หมดละโอเค โอ้ยมันกด skill เหมือนกันใช่ว่าเรามีอยู่คนเดียวนะฮะบอกไว้ก่อน กด V นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นเหมือนสร้างตัวปลอมเหรอ summon โอ้ summon โอ้โหเจอ ฟาดฟาดหนึ่งทีสวย โอ๊ย ให้เราโอ้ยอยู่อันดับ2ในทีมนะ คือเราอยู่ประมาณนี้ถือว่าโอเคฮะเราเล่นไม่แย่นะครับเพราะว่าเกมพวกนี้มันแบบมันต้องใช้จังหวะในการต่อสู้กันเป็นหลักอยู่ละ ไปดิครับ
Got no plans of losing today.
อ๋อวีเป็นเหมือนเรียกของปะ ใช่ใช่ใช่ เหมือนเรียกของ
Last man standing, huh?
อ๋อเมื่อกี้ได้เป็นจุดเกิดปะผมว่าน่าใช่ ฟาดไปดิ โอ้ยเยอะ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 อันนี้เยอะอันนี้เยอะ โอ๊ย มาดิ มาดิครับคุณทำอะไรผมครับคุณทำอะไรผมครับ เราลุย เพื่อเราเอาอยู่เพื่อเราอยู่ ฟาด หันหาใครเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ สวยงาม สวยงาม วิ่งใส่ อุ้ยเพื่อนอุ้ยมันโดนยิงดิโดนยิงไปดิ
You picked the wrong fight.
You take the wrong fight. You take the wrong fight, bro. เพราะนั้นสายฮิวเหรอ เฮ้ยอยู่นี่ได้ฮิวด้วยดัน payload ดัน payload ไปมันมา โอ๊ยโอ้โหโคตรแรงโคตรแรง ฟาดไปดิแรงเหรอคุณคิดว่าคุณแรงอยู่คนเดียวเหรอ โอ๊ยอันนี้ แรง
Last man standing.
เราควรเล่นให้ครบทุกตัวทุกคน <laughs> แต่ผมไม่รู้ว่ามันเกมหนึ่งมันสามารถเล่นได้เท่าไหร่นะแบบ กี่ตัวกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยนี่คือไม่รู้เลย ลุยดิครับ
Got no plans of losing today.
คือถ้ามันได้มันจะขึ้นด้านขวานะครับว่าแบบเราสามารถแปลงร่างได้แล้วอะไรเงี้ย นี่น่าจะเป็นจุดเกิดแหละผมว่านะ ใช่ปะจุดเกิดปะ โอเคจุดเกิดน่าใช่จุดเกิด ฟาดดิครับเอามันไม่ฟาดอ่ะมันไม่ฟาด ล่ะครับ เออ เล่นข้างหลังเล่นข้างหลังหนีก่อน ฮึบ โอเค เอาเดินมา <laughs> เดินมารับ damage มี skill เอ้ยเพื่อนชุบเพื่อนชุบนี่ชุบได้ แล้วผมชุบได้ไงอุ๊ย โอ้โอ้โอ้ เออ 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 เออเออมา ขอหน่อย ทำอะไร เอออย่าแล้วเพื่อนก็ตีดิครับรออะไรล่ะฮะ ฟาดไปหนึ่งที
You picked the wrong fight.
เออผมว่ามันดูเล่นไม่ยากนะ มันดูแบบไอ้นี่ไม่เยอะดิดูแบบไม่ OP จนเกินไป เราวิ่งใส่ เออ ลอยทำไมเอาลอยเหรอ ลอยแล้วเราเก่งด้วยเราเก่งกับคนไม่มีทางสู้ เออ
This way.
เออ อ๋อมัน warp ไปที่ตัวนี้ได้เหรอโอ้โห เขา move เขา move เขาไว move เขาไว ช่างมาแล้วกัน ทำ quest นะทำ quest ดัน move the payload เฮ้ยข้างบนเราโดนยึดอยู่นี่หว่า
I've returned for the flame!
โอ้ล่างนี้ก็ยากอยู่แต่ถามก็ถามได้ไหมได้ดิครับเพราะเราลุยเราเยอะกว่า โอ้ย วีนี่มัน นี่คืออะไรอ่ะโอ้ โอ้อ๋อเรียกของมาลง เออ คุณจะทำไมกับผมล่ะ โอ้ยอย่า ฟาดไปดิ เออโอ๊ต <laughs> โอ้ย step มันดี step มันดี step มันดี คือจะมายึดคืนไง เคเพื่อลิละ ประมาณนี้มั้งนี่หว่า แล้วรอเกิดรอเกิดรอเกิด เออ
Let's carve 'em up.
ต้องมาจัดการตรงนี้ละ ไม่รู้ยึดไปทำไมฮะแต่ยึดก่อน เออ เออ โอ๊ต เออ ฟาด ฟาดดิ เออ ฟาดมาหาจังหวะดีๆหาจังหวะดีๆ เย้ยอุ้ย เออ อย่าอุ้ยเพื่อนโดน เออ นี่เราฟาดก่อนโอเคหาจังหวะมันพลาด มันฟาดพลาดเราก็ฟาดกลับแค่นั้นเองฮะโอเคเริ่มละเริ่มเป็นละ
How'd you like that?
This foothold is as good as ours.
อ๋อ F capture เพื่อนยึดจุดเพื่อนยึดจุดเรายึดให้เราช่วยโอเคสวย นี่คือทำอะไรอ่ะ อ๋อยิงไอ้นี่ลงเหรอ โอ้โหรอ บัมหูแรง ยิงได้อีกปะมันยิงได้เลยปะ อ๋อมันมีอุ๊ย มันมี cooldown เหรอโอ้ยปืนดีปืนดีช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เออ อย่า กันได้ โอเคเฮ้ยปืนดีปืนดีต้องยึดไว้ต้องยึดไว้โอ๊ย อุ้ยโดนโดนลุมมาดิ บอกแล้วเกมนี้โดนลุมเท่ากับตายฮะ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงมายึดข้างบนกัน เพราะยึดเพื่อแบบไอ้นี่นี่เองแล้วเพื่อนชุบปะ หมอชุบหมอชุบหมอชุบอ๋อถ้าเป็นหมอจะชุบได้หมดแต่ในปาร์ตี้ตัวเองก็ชุบได้ฮะแล้วเพื่อนเราปล่อยให้ชุบด้วยขอบคุณครับ
Keep me down.
ฟาด เออ แล้วคุณฟาดไปคนเดียวเหรอ
You are the avatar of death.
มันยึดทำไมกดไม่ได้เหรอ โอเค ลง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  ปั๊บ ปั๊มเข้าไปสวยมาก เฮ้ยมันยึดไปไกลแล้วน่ะ เราต้องลุยอ๋อแบบว่าแบบแบ่งหลายตำแหน่งไง โอเค โอ๊ต โอ้ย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  อะไรทำไรทำไรพี่ชายทำไรโอ๊ต โอ๊ต ระเบิดตกระเบิดตก ตายอ้าวไม่ตายเฉย โอ้แปลว่าต้องแบ่งทีมอ่ะคือคนหนึ่งก็ต้องเอาข้างบนโอ้ยมันเกมมันมีอะไรหลายอย่างให้เล่นเยอะมากเลย อ๋อแต่ฝั่งนี้มันเหมือนแค่จุดยิงใช่ไหม แต่เราต้องมาลุยล่าตรงนี้
Let's make it count.
อันนี้คือยิงนี่เหรอ ยิงลูกซองเลย reload ก่อน อันนี้ง่ายอันนี้ชอบอันนี้ชอบ เดี๋ยว disarm ก่อน อย่า สวยมาก combo โอ้แล้วตัวหมุนติ้ว เฮ้ยอันนี้ชอบอันนี้ปืนดี นี่ปืนดี มันเอาเรามันยิงถึงปะวะ โอ้ โอ้ อย่าทำอะไรพี่ชาย อุ๊ยนิดเดียว โหแล้วเฮ้ยผมว่าเกมมันก็เดือดอยู่เนี่ยเราต้องดันให้ไปถึงนู่นเลย โอเคโอเค ฝั่งนี้ต้องยึดให้ได้อะน่ะ
The enemy's firing artillery!
มัน artillery อะดิ อ๋อนี่เกิดได้เหรอนี่ไงโอ้โหเกิดโอ้โหแล้วเรา
Let's make it count.
โอ้โหลำบากลำบากจิตลำบากใจ ขึ้นไปลำบากอะไรเงี้ยงั้นเราก็คงต้องดันกันก่อนอะ โอเคดันก่อนฮะเฮ้ยผมชอบอุ้ยเยอะ ระเบิดโอ้ย อ่าฮะแล้วมันฟาดโดนหมดเลย3คนเลยดิ มาเอ้ยเมื่อกี้ artillery คือ artillery ต้องยึดอะ ถ้าจะเอา เพิ่นชุดได้ปะ ไม่ทันละ โอเคต้องเอา โอเค artillery แล้วล่วงไปแล้วสวย ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ฟาดไปดิ ฟาดไปหนึ่งฟาดไปหนึ่งสวยมากโอเค เพื่อนเราจะยิงเพื่อนเราจะยิง แล้วคุณจะดันอย่างนี้เลยอะครับไม่ได้นะฮะ เหลือ30วิฝั่งนู้นดันไกลกว่าเราเนี่ย โอเค
Shut down.
ไปไหนแล้วเพื่อน โอเค ตัวปลอมอ่ะนี่ตัวปลอมนี่ตัวปลอม แล้วหนึ่งทีสวยเสียจังหวะเสียจังหวะอย่างนี้สวย โอ้ยโอ้โห ต้องดันต่อ overtime ละคราวนี้ ดีไม่โดน โอ้ โอเค overtime มาแล้วฮะ ต้องดันให้ถึงอ่ะแล้วสุบวีนี่มันเอาไว้ทำอะไรวะ ผมก็ไม่รู้ผมก็สร้างอย่างเดียวเลย ตัวปลอมเหรอ โอเค โอ้ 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 โอ้ยโอ้โอ้ ฟาดเอ้า มันยิงมาเหรอ โอ้ทำแล้วเราจะแพ้หรือเปล่า โอ้ overtime overtime
Let's make it count.
มาเกิดกับเพื่อนได้นี่ โอ้โอ้ โอ้แล้ว เรียบร้อยว่ะ โอ้แพ้ไปฮะ 70% อุ้ยเกมมันมีอะไรให้ทำเยอะมากครับ น่าสนใจนะ แล้วผมชอบระบบ combat มันที่แบบว่าไม่เก่ง อยู่คนเดียวอ่ะ คือโดนลุมโดนอะไรก็ลำบากได้เหมือนกันนะโอเค เป็นหนึ่งเกมที่สนุกนะครับใครที่อยากเล่นก็ลองไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับสำหรับของเกม warhaven ครับเป็นอีกหนึ่งเกม ที่ผมว่าแฟนตาซีดีแล้วก็สนุกพอสมควร อยู่อันดับที่อะไหร อ้าวไม่ติดเลยเหรอเศร้าอะไม่เป็นไรครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับ warhaven ครับใครอยากเล่นไปโหลดก็ได้โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เฮียนครับ สวัสดีครับ